เปิดอาหารมื้อแรกแม่ตั๊กป๋าเบียร์หลังจากนอนคุกคืนแรกพร้อมเปิดสิ่งที่ร้องขอ ภายหลังจากการสอบสวนเสร็จนะครับเจ้าหน้าที่จึงนำตัวผู้ต้องหาก็คือนางสาวกรกนกสุวรรณบุตรหรือแม่ตั๊กและก็นายการเรืองอารามหรือป๋าเบียร์ มาคุมตัวไว้ที่ห้องขังของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีรายงานว่าภายหลังจากนำตัวทั้งคู่เข้าห้องขังแล้วแม่ตั๊กเกิดอาการเครียดจนต้องขอให้ผู้ติดตามนั้นนำยาคลายเครียดมาให้กินถึงทำให้นอนหลับเนื่องจากชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยถูกขังมาก่อนขณะที่เช้าวันนี้ระหว่างรอนำตัวส่งฝากขังศาลอาญาในช่วงสายเจ้าหน้าที่ประจำห้องควบคุมสั่งข้าวมันไก่มาให้แม่ตั๊กและก็ป๋าเบียร์จำนวนสามกล่องเนื่องจากมีผู้ต้องหาหญิงคดีบัญชีม้าถูกคุมขังอยู่ด้วยอีกคนหนึ่งรายงานข่าวแจ้งด้วยว่าระหว่างที่คุมตัวแม่ตั๊กและก็ป๋าเบียร์ออกจากห้องสอบปากคำในคืนนี้เพื่อไปคุมขังที่ห้องขังชั้นหนึ่งอาคารศูนย์รับแจ้งความบชก.ที่อยู่ทางด้านหน้าป๋าเบียร์ได้กล่าวกับสื่อมวลชนที่มาติดตามความคืบหน้าของคดีว่าตนและภรรยาไม่ได้หนีไปไหนพร้อมจะดูแลลูกค้าทุกคนเหมือนเดิมขอให้ดูที่เจตนารมณ์ไม่ได้มีเจตนาจะทำเรื่องดังกล่าวยอมรับว่าเป็นกังวลที่จะต้องนอนห้องขังและตอนนี้ตนและภรรยาเข้ามาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วอยากจะขอโอกาสอธิบายความจริงและได้พิสูจน์ตัวเองก่อน